สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ จะมารวมเรื่องเล่าสุดเฮี้ยนรอบรั้วม.รามคำแหงกันนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ต่างก็ย่อมมีเรื่องเล่าความเชื่อหรือถูกเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นที่เราจะพาเพื่อนๆมาเล่าเรื่องเฮี้ยนของมหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งมีตำนานที่ถูกเล่าขานต่อกันมาอย่างมากมาย เราได้คัดเลือกมาให้เจ็ดเรื่องเฮี้ยนที่เกิดขึ้นจริงในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เจ็ดเรื่องเล่าเฮี้ยนรอบรั้วม.รามคำแหง เรื่องที่หนึ่งก็คือผีตึกวิทย์ สมัยเรียนปีที่หนึ่ง วงเล็บพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีเรื่องหนึ่งดังมาก ฟังมาจากรุ่นพี่อีกทีคือมีเด็กนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทะเลาะกับแฟน เลยประชดแฟนด้วยการกระโดดตึกจากชั้นสี่ของตึกวิทยาศาสตร์เก่า ถ้าบางคนไม่เคยผ่านตึกนั้น ตอนโพล้เพล้คงไม่รู้ว่าน่ากลัวแค่ไหน ยิ่งมีข่าวเข้ามาด้วยแล้ว ช่วงนั้นเด็กที่อ่านหนังสือแถวนั้นหายหมด เพราะมียามเห็นนักศึกษาสาวยืนอยู่บนดาดฟ้าตึก แล้วโดดลงมาประจำ บ้างก็เห็นเธอยืนยิ้มริมทางทั้งที่เสื้อเปื้อนเลือด ไม่ทราบว่าตอนนี้เธอยังอยู่หรือเปล่า วานนักศึกษาที่เรียนบริเวณนั้นช่วยไปดูให้ทีนะ ยังไม่หมดแค่นี้สำหรับเรื่องเล่าของตึกวิทย์ ยังมีอีกเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กันก็คือ นักศึกษาคณะนิติมาโดดที่ตึกนั้นเสียชีวิต น่ากลัวจริงๆ ใช่ตอนปีหนึ่งมีเด็กนิติกระโดดตึกวิทย์นั้นแหละ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะเป็นการเรียนหรือความรัก ก็เธอติดอยู่สองเล่ม ไอ ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์สาม กับ สามหนึ่งสอง มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ตอนเช้ามืดหลังจากที่เธอตายได้สามหรือเจ็ดวันนี่แหละ เจ้าหน้าที่เจอเธอมาทำเรื่องจบ เลยต้องทำบุญมหาวิทยาลัยเลย แต่ก็ส่งผลดีต่อผู้ที่สอบไม่ผ่านสองวิชานี้ เพราะเทอมนั้นอาจารย์ออกข้อสอบง่ายเป็นพิเศษ เลยทำให้ผ่านกันเกือบยกบอร์ด เรื่องที่สอง ผีห้องกิจกรรม ต่อด้วยเรื่องผีที่ตึกกิจกรรม เกิดขึ้นในชมรมเก่าแก่ชมรมหนึ่งของราม เมื่อก่อนชมรมนี้พอทำกิจกรรมของชมรมเสร็จ หน้าที่เก็บกวาดห้องก็จะเป็นของเด็กที่เพิ่งเข้าชมรมใหม่ๆ วันนั้นรู้สึกจะเหลือนักศึกษาหญิงเข้าใหม่แค่สองคน ทำความสะอาด เมื่อก่อนตึกกิจกรรมเปิด ปิดเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น สองคนนี้ก็ทำจนถึงประมาณหกโมงครึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงตึกจะปิด เลยรีบทำกัน นักศึกษาหนึ่งอยู่ๆก็เอ่ยขึ้นมาว่า เธอ เธอ เธอเชื่อเรื่องผีหรือเปล่า นักศึกษาสองได้ยินดังนั้นจึงตอบว่า เออสิวะ ไม่เชื่อได้ไง เขาว่ากันว่าชมรมของเราอ่ะเฮี้ยนจะตาย นักศึกษาหนึ่งได้ยินดังนั้นก็ทำหน้าเซ็งๆแล้วบอกว่า ถ้ามีจริงก็มาให้เห็นเถอะ จะขอหวยซะให้เข็ด สิ้นคำพูดนั้น นักศึกษาหนึ่งก็ได้ยินเสียงกระดิ่งข้อเท้าแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจคิดว่าหูแว่วสักพัก ขณะที่นักศึกษาหนึ่งกำลังทำความสะอาดชฎาสวมหัวอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งแถวเท้าตัวเอง เลยก้มลงไปดูก็เห็นเท้าเหี่ยวๆใส่กระดิ่งข้อเท้าอยู่ข้างหลังตัวเอง วงเล็บมองลอดหว่างขานะคะ ก็ตกใจ แต่ก็ยังกลั้นใจหันไปมอง แต่ก็ไม่พบสิ่งใด ในห้องนั้นมีแค่เธอกับเพื่อนแค่สองคนเท่านั้น แต่ก็กลั้นใจคิดว่าตาคงฝาด รีบกลับดีกว่า ชักไม่ค่อยดีแล้ว เธอก็หันกลับมาตรงที่วางชฎาเพื่อดูความเรียบร้อยอีกรอบ แล้วเธอก็เห็นหัวของชายแก่สวมชฎาซึ่งมีแค่หัว หันมายิ้มมาให้เธอ เท่านั้นแหละ เธอก็กรี๊ดแล้วก็สลบไป ข่าวบางกระแสว่าเธอเลิกเรียนแล้วกลับไปอยู่บ้าน บางกระแสบอกเธอช็อกจนเสียสติไป บางกระแสบอกว่าเธอเป็นเจ้าหญิงนิทราหลับไม่ตื่น เพราะว่าโดนดึงวิญญาณไป อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเธอเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนเรื่องที่สามนักศึกษาตายในลิฟต์ห้องสมุด รหัสแก่ๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสี่ ไม่แน่ใจเท่าไหร่ วันที่มหาวิทยาลัยปิดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ วงเล็บวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่ง สอง สาม สี่ ติดเสาร์อาทิตย์ เปิดเรียนอีกทีก็วันจันทร์เลยคือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ในห้องสมุด วันนั้นยามเห็นว่าไม่มีคนแล้ว เลยปิดห้องสมุดโดยไม่ได้ตรวจตราความเรียบร้อย ปิดสวิตช์ไฟหมดเลย โดยไม่รู้เลยว่ามีนักศึกษาติดอยู่ในลิฟต์ห้าคน เรื่องนี้มารู้กันอีกทีก็วันที่เปิดเรียนคือวันจันทร์ที่ห้า เปิดห้องสมุดมามีนักศึกษาตายอยู่ในลิฟต์ห้าคน น่าสงสารมากเลย เรื่องนี้เขาปิดข่าวนะ แต่ก็ถ้าใครเรียนตอนนั้นก็จะเห็นว่าเขาเอาพวงหรีดมาวางหน้าห้องสมุดด้วย ใครที่ขึ้นลิฟต์ห้องสมุดคนเดียวระวังหน่อยนะ จะเจอดีโดยไม่รู้ตัว ส่วนเรื่องที่สี่ หอพักหญิงตรงลานเกือกม้า หอพักหญิงชวนขนหัวลุกนี้มีเพื่อนสนิทที่เจอผีเข้าจังๆ ที่ห้อง ห้าหนึ่งหก เตียงเจ็ด เป็นเตียงชั้นบน เตียงสองชั้น เวลาเกิดเหตุอยู่ในช่วงตะวันใกล้โพล้เพล้แล้วเพื่อนนอนหลับ แต่ระหว่างที่สลึมสลือจะตื่น ก็เห็นผู้หญิงไต่เตียงขึ้นไปหา ผู้หญิงที่ใส่ชุดดำไว้ผมยาว กระโดดมาทับตัวเพื่อน ดิ้นไม่ได้เลย ทั้งยังบีบคอจนต้องเอ่อท่องนะโมหลายจบ แล้วเขาก็หายไปในที่สุด พอสะดุ้งตื่นมาจริงๆ ไม่เจอใครในห้อง แล้วเตียงนั้นก็ไม่มีใครยอมมานอนอีกเลย เรื่องที่ห้า ตึกวิศวกรรมศาสตร์ชั้นแปด ตอนนั้นตั้งใจจะขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นแปด เพื่อสำรวจความน่ากลัวตามที่ร่ำลือกันมาว่ามีอาจารย์เสียชีวิตอยู่ในห้อง เอ่อ drawing ขณะที่กำลังสำรวจนั้น อยู่ดีๆ ลิฟต์ก็เปิดออกและปิดในทันทีพร้อมกันกัน เอ่อ ขึ้นไปที่ชั้นแปด โดยที่ยังไม่มีใครกดลิฟต์ในชั้นใดๆทั้งสิ้น ตอนนั้นเพื่อนทุกคนก็ถอยกรูขนลุก ปรากฏว่าไม่มีใครอยากขึ้นไปอีกเลย ส่วนสำหรับเรื่องที่หกนั้น ตึกภาพพิมพ์ ปัจจุบันโดนทุบทิ้งไปแล้ว ระหว่างที่เรียนมีโอกาสได้ทำหนังสือแนะนำมหาลัยออกแนว อ่า เรียลิตี้ หนังผี ตอนนั้นมีรุ่นพี่รุ่นน้องไปกันเกือบสิบคน ตอนตีหนึ่งถึงตีสามได้มีโอกาสตระเวนไปตามตึกที่เขาล่ำลือกันว่าน่ากลัว โดยเริ่มแรกที่ตึกภาพพิมพ์ ซึ่งเมื่อก่อนมีคนโดนฆ่าแล้วถูกนำศพมาทิ้งไว้ที่บ่อน้ำข้างๆตึก ในตอนนั้นหลายคนนึกว่าเป็นหุ่นของทางคณะศิลปกรรมศาสตร์นำมาใช้โปรโมทละครเวทีจนเวลาผ่านไป สองสาม วัน ศพเริ่มเน่าและอืดอยู่ในบ่อน้ำ จึงได้รู้ความจริงกันว่าไม่ใช่หุ่นธรรมดา แต่มันคือศพคนตาย เรื่องที่เจ็ด ห้องเซรามิกคณะศิลปกรรมศาสตร์ เล่ากันมาจากรุ่นพี่ที่มีสัมผัสที่หกคนหนึ่งว่า เห็นผู้หญิงแต่งชุดไทยใส่ชฎารำอยู่ข้างในห้อง ตอนแรกก็คิดว่าเด็กเรียนรำไทยมาฝึกซ้อมที่นี่กันหรือเปล่า พอตอนเช้าเขาไปถามได้คำตอบว่าไม่มี รุ่นพี่จึงสงสัยว่านางรำที่เขาเห็นนั้นอาจจะไม่ใช่คนแน่ๆ และเป็นประจำที่หน้าห้องนี้เวลาดึกๆ หมาจะหอนกันเกลียวเลย คำเตือนสิ่งที่ไม่ควรทำ เมื่อไปมอรามก็คือ หนึ่ง ไปนั่งที่สระรามเวลาตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไป โดยหันหลังให้เสาธงแล้วนับเสาไฟ วนตามเข็มนะ นับเรื่อยๆว่ากันว่าพอถึงรอบที่สามจะมีเสาเกินมาหนึ่งต้น คือต้นที่มีคนยืนพิงอยู่ ลองโบกมือให้เขาดูเผื่องานเข้า ข้อที่สอง เดินผ่านตึกวิทยาศาสตร์เก่า แล้วยืนอยู่บนฟุตบาทถนนฝั่งเดียวกับตึก หันหลังให้ตึกแล้วแหงนหน้าขึ้นไปจนเห็นดาดฟ้า ว่ากันว่าจะเห็นคนที่โดดตึกยืนอยู่ ข้อที่สาม เวลาขึ้นลิฟต์ตึก เอส บี บี ลองมองแถวหว่างขาดูเผื่อมีขาคนโผล่มาอยู่ข้างหลัง ส่วนข้อที่สี่ ห้องน้ำชายชั้นสี่ ตึกกิจกรรม พอเข้าไปนั่งลองผิวปากเพลงธรณีกันแสงดู พอหยุดผิวจะได้ยินเสียงผิวปากต่อจากห้องข้างๆ ข้อที่ห้า เวลาไปดูเกรดที่ตึกนิติตอนเย็น ลองจุดเทียนดูเกรด ว่ากันว่าจะมีคนมาดูเกรดเป็นเพื่อนอีกเพียบ ข้อที่หก เวลาเดินผ่านรามตอนกลางคืน ลองสังเกตดูจะมีนักศึกษาบางคนอ่านหนังสือในมุมมืดของตึก ที่เล่ามาทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงในมอรามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์คลังสยองนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามมารับชมรับฟังช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ รวมถึง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่รวมถึงผู้ที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
มันเราไม่รู้เขาไม่มามันก็เรื่องมันแบบ